สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอช ดับเบิลยู หรือ Sport Hist The World ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังตำนานกีฬาที่โลกลืม วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ยอมแลกทุกสิ่งเพื่อคำว่า ชัยชนะ เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์แต่คือการตัดสินใจที่เจ็บปวด การเดิมพันด้วยชีวิต และการต่อสู้กับปีศาจในใจตัวเอง วันนี้เราจะมาเปิดตำนานบทใหม่ของราชาแห่งวงการสกีที่ชื่อว่ามาร์เซล เฮอร์เชอร์ เรื่องราวของเขาเริ่มต้นที่เมืองเล็กๆ ในออสเตรีย มาร์เซลเติบโตมาบนยอดเขา คลุกคลีกับหิมะ และไม้สกีตั้งแต่อายุเพียงสองขวบ พ่อของเขาเป็นอดีตนักกีฬาสกีทีมชาติที่ผันตัวมาเป็นครูฝึกสอน นั่นทำให้มาร์เซลได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น ตั้งแต่เด็กทุกๆวันที่เพื่อนวัยเดียวกันกำลังเล่นสนุก เขากลับต้องฝึกซ้อมอย่างหนัก ฝึกฝนจนร่างกายและจิตใจแข็งแกร่งราวกับหินผา พ่อของเขาเคยบอกว่าถ้าอยากเป็นที่หนึ่งต้องพร้อมที่จะจ่ายด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่หยาดเหงื่อ คำพูดนั้นฝังแน่นอยู่ในใจของมาเซลมาตลอด มาเซลก้าวเข้าสู่การแข่งขันระดับโลกอย่างรวดเร็ว ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน และเทคนิคที่ไม่มีใครเหมือนทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นนักสกีที่น่าจับตามองในเวลาอันสั้น แต่แล้วเขาก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต นั่นคือการตัดสินใจที่ต้องเลือกเส้นทาง ในระหว่างการแข่งขันหนึ่ง เขาต้องเลือกระหว่างการรักษาความปลอดภัยของร่างกาย กับการเสี่ยงเพื่อทำเวลาที่ดีที่สุด ทุกเสี้ยววินาทีของการตัดสินใจ คือการดำเนินด้วยอนาคตทั้งหมดของเขา ในสถานการณ์นั้น ถ้าเขาล้ม นั่นอาจหมายถึงการยุติอาชีพนักสกีของเขาตลอดกาล ในจังหวะนั้นมาเซลนึกถึงคำพูดของพ่อ ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งต้องพร้อมที่จะจ่าย เขาตัดสินใจหักเลี้ยวอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเขากระชากอย่างรุนแรง จนแทบจะควบคุมไม่อยู่ นี่คือการตัดสินใจที่ต้องอาศัยสัญชาตญาณและความกล้าหาญขั้นสูงสุด ในเสี้ยววินาทีนั้นทุกอย่างหยุดนิ่ง เสียงลมที่ปะทะกับใบหน้า ความรู้สึกของใบหน้า ชาจากความเย็น และเสียงหัวใจที่เต้นรัวราวกับกลองศึก นี่คือช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจที่ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บตลอดชีวิต ชัยชนะในการแข่งขันนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนในอาชีพของเขา มาเซลคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ แต่ต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเขาไปตลอดชีวิต ในช่วงเวลาหลังจากคว้าแชมป์เขาไม่ได้แสดงออกถึงความยินดีอย่างเต็มที่ กลับกัน เขานั่งเงียบๆในห้องแต่งตัว มองไปที่มือที่บอบช้ำ และร่างกายที่เจ็บปวด นี่คือภาพของนักกีฬาที่จ่ายด้วยร่างกายและจิตใจเพื่อชัยชนะ ชัยชนะที่มาพร้อมกับความเจ็บปวดที่ไม่มีใครรู้ หลังจากคว้าแชมป์คามาเซล ต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายที่เจ็บปวด การทำกายภาพบำบัดกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ทุกๆ ครั้งที่กล้ามเนื้อถูกยืดออกความเจ็บปวดก็แล่นไปทั่วร่างกาย แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ เขากล่าวว่าความเจ็บปวดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการ ส่วนหนึ่งของการเป็นที่หนึ่ง ทุกหยาดเหงื่อและน้ำตาที่หลั่งออกมาในห้องบำบัด คือเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นที่ไม่เคยลดลง นี่คือการต่อสู้กับร่างกายตัวเองที่หนักหนา ไม่แพ้การแข่งขันในสนาม ในช่วงชีวิตการแข่งขัน มาร์เซลต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างชัยชนะที่ไม่มีใครรู้กับชีวิตที่เหลืออยู่ หลายครั้งที่เขามีโอกาสที่จะหยุดพักเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ แต่เขาก็เลือกที่จะลงแข่งต่อ เขาเคยถูกตั้งคำถามจากสื่อและแฟนคลับว่าทำไมถึงไม่หยุดพัก คุณได้พิสูจน์ทุกอย่างแล้วไม่ใช่หรือ มาร์เซลได้แต่ยิ้มและตอบว่า ชัยชนะไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล แต่คือการพิสูจน์ตัวเอง เขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยร่างกายที่บอบช้ำก็ตาม และในที่สุดเขาก็มาถึงจุดสูงสุดของอาชีพ มาร์เซล เฮิร์เชอร์คว้าแชมป์โลก และแชมป์รายการต่างๆ อีกมากมาย เขากลายเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ ภาพที่ทุกคนเห็นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น คือการฝึกซ้อมอย่างบ้าคลั่ง การต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ และการดำรงด้วยสุขภาพในระยะยาว ชัยชนะของเขาคือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นหนัง แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ย่อมต้องจ่ายด้วยราคาที่แสนแพง หลังจากคว้าแชมป์ติดต่อกันหลายปี มาร์เซล เฮิร์ชเชอร์ได้ประกาศอำลาวงการอย่างยิ่งใหญ่ การตัดสินใจครั้งนี้สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับทั่วโลก หลายคนยังอยากเห็นเขาลงแข่งต่อ แต่เขาบอกว่าผมได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว และถึงเวลาที่จะต้องหยุด การอำลาวงการของเขาไม่ใช่แค่การจบสิ้นอาชีพนักกีฬา แต่คือการเลือกที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ นี่คือการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้ชัยชนะในสนาม มันคือการ unveil the truth หรือการเปิดเผยความจริงว่าการเป็นที่หนึ่งของโลกต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง มันคือการเปิดเผยว่าความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง รอยยิ้มแห่งชัยชนะ นั้นคือความจริงที่ต้องเผชิญ เรื่องราวของมาเซลเฮอร์เชอร์สอนให้เราทุกคนรู้ว่า ชัยชนะไม่ใช่แค่การได้มาซึ่งถ้วยรางวัล แต่คือการต่อสู้กับขีดจำกัดของตัวเอง การเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด และการยอมจ่ายเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เรื่องราวของเขาเป็นตำนานที่บอกเราว่า การเสียสละไม่ใช่แค่การสละบางสิ่ง แต่คือการแลกบางสิ่งที่มีค่ากว่า เพื่อชัยชนะที่ไม่มีวันจบสิ้น และนี่คือเรื่องราวของนักกีฬาที่ชื่อว่ามาเซลเฮอร์เชอร์ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Sport Hist The World เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวของตำนานกีฬาจากทั่วโลก สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ